ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะเจน
ครับผมสวัสดีครับผมแฟรงค์ธนสรันครับ
ครับเงินอนุภาพครับ
ครับโอมเจนิพัฒน์ครับ
อยู่ตามไมค์ด้วยครับ โอเค สูงบังหน้าโอเค <laughs> สวัสดีครับเป็นต่อจิรพัฒน์ครับหรือว่าเป็นต่อ LAZ1 ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมโอรสกันนพลครับหรือว่าออฟโรด LAZ1 ครับ
สวัสดีครับ อย่างเพชรเตชินครับ
ครับสวัสดีครับริวพัสกรครับ
ครับ
ขอตัวแทนละกันให้เป็นต่อน้องโรนละกันนะคะวันนี้มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์นะครับผมกับ
ครับ
Component Club นะครับก็จะเป็นมีทั้งเสื้อสเวตเตอร์ เสื้อยืดแขนยาวแขนสั้น แล้วก็มีทั้งกางเกงที่แบบว่าบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆ แล้วก็มีหมวกอีก
ใช่
แล้วก็คอลเลกชันนี่คือเห็นเป็นแมวตะโกน
คือ เห็นมาแล้วก็รู้สึกว่าตาวาวเป็นประกายเลย เพราะว่าคอลเลกชันใหม่เขาน่ารักมากๆครับแล้วก็วันนี้มาเจองานก็ยิ่งใหญ่มากทุกคนแบบมีแฟนคลับมารอรับเยอะแยะมากมายไปหมดเลยใช่ตื่นเต้นมากๆครับผม
ใช่ ครับผม
งั้นมาพูดถึงสไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนในวันนี้หน่อยสิคะเริ่มจากแฟรงก์ก่อนเลยวันนี้เป็นไงสไตล์การแต่งตัว
ของผมนะครับก็จะเป็นสเวตเตอร์ไหมพรมนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อยืดข้างในครับ แล้วก็กางเกงยีนเรียกว่าลุคอะไรดีอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนลุคมันจะที่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่เล่นๆก็จะมี accessory นะครับมีแหวนมีสร้อยเพื่อแบบเพิ่มความ cool ให้กับเราครับผม
ครับผมของผมก็จะเป็นลุคblack and white ครับผมก็ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดครับ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ตสีขาวปิด แล้วก็เป็นเกงขายาว cargo ครับผมก็จะเป็นลุคน่าจะเป็นเท่ๆอะครับผม ครับผม
ครับ
ต่อเลย
ครับของผมก็เหมือนพี่เงินเลยแค่สลับสี
ง่ายจังเลย
ง่ายเลยเข้าเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ของเราก็จะมีแบบความ street หน่อยเพราะเราเป็นกางเกงยีนเป็นอะไรแล้วเราก็มีอ c เซสซอรี่เข้ามานิดนึงให้มาดูมีอะไร ประมาณนั้นครับ
ครับผมของเป็นต่อก็เป็นสเวตเตอร์ไหมพรมครับเน้นความน่ารักสดใส colorful สีก็จะเป็นสีพาสเทลครับผมเน้นความแบบว่าน่ารักให้เข้ากับ character แล้วก็เข้ากับงานวันนี้ด้วย
ครับของผมก็เหมือนเป็นต่อเลยครับ <laughs> เพราะมันเหมือนกันจริงๆแค่สลับสีจริงเหมือนสีจากผมเป็นต่อตกมาที่เสื้อผม ครับ
ของผมแล้วก็มาในแบบเสื้อเชิ้ตนะครับ โดยทับเสื้อ T-shirt ใช่มันเรียกว่า T-shirt ใช่ข้างในมันเรียกว่า T-shirt นะแล้วก็มาด้วยใส่ accessory ข้างนอกเพื่อเพิ่มความ cool มากขึ้น
ครับก็ของริวก็จะเป็นสเวสเตอร์คล้ายๆกับเป็นต่อโรเลยครับ แต่จะเป็นมีลายเพิ่มน้องแมว
น้องแมว
ใช่แล้วก็มีหมวก ลายขนสัตว์
ลายขนสัตว์
ก็จะเป็นคิวๆแบบว่า colorful เหมือนเป็นต่อครับ
ครับ
หลังจากเมื่อกี้แบบว่าได้เดินดูแล้วเนี่ยแบบว่ามีใครอยากเล็งอะไรเพิ่มบ้างไหม
โอ้โหเต็มเลยนะ คือเห็นคอลเลกชันใหม่ก็บอกเลยว่าตะโกนว่าเป็น Component
เรียกว่าอยากได้ทุกชิ้น
อยากได้ทุกชิ้น เอาจริงๆ ถ้าใครทุกคนที่สนใจ Component อยากแบบมีลุคเท่ๆ cool ๆแบบพวกเรานะครับ ทุกคนตรงนี้เนี่ยก็สามารถมาได้ที่สยามเซ็นทรัลเอ้ยอะไรวะ
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นทรัลว่ะสยามเซ็นเตอร์ใช่เพราะว่าที่นี่มันเป็นที่แรกที่เดียว
ใช่ครับ
Component Club นะผม flagship store นะครับผม
ใช่แล้ว
ฝากครบแล้ว
ครับ
งั้นฝากที่นี่ครบแล้ว งั้นเราอัปเดตผลงานของพวกคุณแต่ละคนก่อนหน่อยสิว่าแบบตอนนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้เหมือนเดิมแฟรงค์
โอเค
สำหรับผมตอนนี้นะครับก็มีบ้านชายมองครับที่กำลัง on air อยู่นะครับ ทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 5 ทุ่มครับผมทางช่อง 9 ครับกด 30 นะครับผมแล้วก็จะมีรายการครับเป็นรายการ Y Star Challenge ครับที่รวบรวมมานักแสดงซีรีส์ Y เนี่ยทั้ง 12 คนเลยครับมาแข่งขันกันครับ แล้วก็ จะมีเกมหลากหลายเกมที่ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนครับเรียกเลยว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนบอกเลยว่าน่าติดตามน่าดูแน่นอนครับฝากด้วยนะครับผมทุกวันศุกร์ครับเวลา 5 ทุ่มครับทางช่อง GMM 25 ครับ
ครับ
ครับผม ครับส่วนของเงินนะครับก็ มีซีรีส์รักไม่รู้ภาษาครับก็ on ทางช่องวัน 31 ครับผม ทุกๆวันเสาร์ครับเวลา 3 ทุ่ม 15นะครับผมก็
เปลี่ยนอัปเดตแล้วพี่เป็น3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งเหรอโอเค3
ใช่
ทุ่มครึ่งครับขอไปครับผม
ไม่เตือนเพื่อนอะ
ไม่บอกอ่ะ
เอา
โอเคโอเคโอเค
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
นั่นแหละครับก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเค ก็ของผมก็รักไม่รู้ภาษาเหมือนกันนะครับผมผลงานตอนนี้ก็ฝากด้วยนะครับผม ทุกวันเสาร์3 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ 2ID นะครับ
ครับผมของเป็นต่อนะครับ ก็หลักๆมี solo single ของตัวเองครับผม ชื่อเพลงว่า Shot Feel แรงไปไหม สามารถติดตามดู MV ได้ผ่านทาง YouTube Insight Entertainment แล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม แล้วก็นอกจากนี้ยังมีผลงานการแสดงอีก 2 เรื่องครับผม เพิ่งปิดกล้องไปคือใครในกระจกกับเพราะเธอคือรักแรกยังไงฝากติดตามช่องทาง Official นะครับว่าจะมีการ on air ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับล้วนนะครับ ก็มีซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับผมอย่างที่บอกไป3 ทุ่มครึ่งนะผมทางช่องวัน31แล้วก็ดูย้อนหลังทาง 2ID แล้วก็ for international fan นะผมyou can watch on iQIYI นะครับผมแล้วก็มีซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์สิละคร Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะครับผมวันเสาร์เหมือนกันนะครับผมฝากด้วยนะครับ แล้วก็มีผลงานเพลงเดี่ยวด้วย มีทั้งเพลงคู่เพลงเดี่ยวก็คือเพลงรักไม่รู้ภาษานะครับผมที่ร้องกับพี่ต้าอู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ เออเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวรอปล่อยพี่ต้าอู่ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวรออัพโหลดนะครับผมแล้วก็ฝาก last one ไว้ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้มีผลงานใหม่เพิ่มแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปดูใช่ อยากให้ไปติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์เรื่อง Homeroom 29 ตัวประกันนะครับ ก็จะเป็น 2ID Original นะครับ ก็ติดตามกันได้นะ เพราะตอนนี้ยังพูดเยอะไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ครับของริวก็จะเป็นซีรีส์เป็นโปรเจกต์ My Universe นะครับที่ ตอนของริวเนี่ยจะเป็นตอนที่ 8 นะครับ ชื่อเรื่อง Fake Love รักหลอกเลยหลอกนะนะครับ จะฉายอยู่ในช่องอมรินทร์แล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
แอปเดียวกัน
ขอบคุณทั้งเจ็ดมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ